สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักกัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะ Channel แพรวาทาโรตวันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมาบ่อยขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันนะคะ เนื่องจากติดธุระต้องขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ทุกๆการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารัก เป็นห่วงเป็นใยจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทั้งคนเก่าก็คนใหม่ที่กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะในการทำงานสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับคุณต่อไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาโดยแบบภาพรวมเช่นเคยนะคะ ก็จะมีกองไพ่คุณเลือกอยู่สามกองในหัวข้อที่ว่า เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ คืออะไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมีแนวทางการปรับจูนนะคะ เทคนิคการแก้ไขให้เรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดกับคุณนะคะ เกิดขึ้นจริงและมีแนวโน้มว่าทำให้คุณประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ โดยมีสามกองณที่นี้ให้เพื่อนเลือกนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลูกประคำนะคะ สร้อยข้อมือนี้นะคะ กองที่สองก็จะเป็นนะคะ ยางมัดผมนะคะ กองที่สามก็จะเป็นกิฟติดผมนะคะ กองนี้นะคะ ให้คุณเลือกมาหนึ่งกองที่คุณคิดว่า คุณมีแรงดึงดูดมากที่สุดนะคะ อันไหนที่มันรู้สึกว่าเป็นตัวตนของคุณก็ได้นะคะ โดยเพื่อนๆหลายคนนะคะ อาจจะมีใครที่เลือกเกินหนึ่งกองก็ได้นะคะ มาดูกันว่าแนวทางจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นโปรดรับฟังรับชมโดยใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะไพ่ไม่สามารถจะเป็นเรื่องราวของคุณทั้งหมดนะคะ ให้คุณคิดพิจารณาก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ รับพลังงานบวกรับสิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตของคุณนะคะ ให้สิ่งที่เป็นทุกข์หรือสิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอยู่นี้ อย่างน้อยนะ ให้มาลายหายไปสักช่วงเวลาหนึ่งนะ ก็จะเป็นพลังงานที่ดีกับคุณนะคะ สำหรับใครที่มีความทุกข์ สำหรับใครที่มีความสุขนะ ก็คุณก็จะมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ มาเริ่มต้นกับไพ่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวกองที่หนึ่งนะคะ ใครที่เลือกสร้อยนะคะ ประคำนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ เรื่องดีๆที่จะเกิดกับเพื่อนๆนะคะ Four of Cups นะคะ Queen of Pentacles นะคะ โอ้โห เพื่อนๆ The Star นะคะ Two of Swords นะคะ แล้วก็ The World นะคะ มหัศจรรย์มากๆ ขอปรับก่อน หลายคนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะคุณเป็นคนที่อยู่แนวหน้าในสังคม หลายคนทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ หรือเป็นคนที่ โดดเด่นในแวดวงสังคมที่คุณเข้าไปอยู่นะคะ หน้าที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะ แล้วก็เรื่องของคนรอบข้างด้วยนะคะ Four of Cups Queen of Pentacles นะคะ คุณกำลังจะโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ The Star นะคะ ได้รับการยอมรับ มีใครหลายคนสนใจในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณกำลังจะเป็นคนที่ มีโอกาสเรื่องการเงินเข้ามานะคะ บางคนมีโชคมีลาภนะ บางคนเรื่องอุปสรรคของคุณนะ Two of Swords นะคะ สิ่งไหนที่ตัดสินใจไม่ได้หรือคุณเป็นทุกข์กังวลใจอยู่นะคะ อยู่ในสถานการณ์สถานภาพที่ ยังเลือกไม่ได้ มองว่าน่าจะเป็นทั้งความรักนะ แล้วก็เรื่องของการงานนะคะ เพื่อนๆจะมีโอกาสตัดสินใจได้อย่าง แม่นยำมากยิ่งขึ้น หรือตัดสินใจแบบ ได้ถูกต้องนะ อาจจะถูกที่ถูกเวลาด้วยก็ได้นะคะ The World ใบนี้นะคะ ความสำเร็จของคุณในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณต้องการ โดยเฉพาะเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องการงานนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นมากๆสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนี้จะมีแต่คนยอมรับในตัวคุณ ต่อจากนี้นะคะ แนวทางเรื่องการงานที่คุณเฝ้าหวังเฝ้ารอไว้นะคะ กำลังจะประสบความสำเร็จจะได้โอกาสนั้นมาแล้วหลายคนนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีเพียบพร้อมแทบทุกอย่างแล้วนะคะ คุณจะลงมือทำในลักษณะไหนเนี่ย มักจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางคนนะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จ ก็ยิ่งทำให้ชีวิตของคุณน่ะเจริญยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็โฟกัสใบนี้มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะไปเจอทางเลือกใหม่ หรือเจอสิ่งใหม่โอกาสใหม่ที่ดีกว่า โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะ เพื่อนๆอาจจะ หยิบจับในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้คาดคิดไว้นะคะ อาจจะเป็นอะไรที่เรา ยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะคะ ว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ถูกทางแล้วหรือยังเนี่ย แต่คุณทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ในชีวิตของคุณนับจากนี้นะคะ มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ อันนี้ก็ไม่อยากจะแนะนำแต่พอดีหน้าไพ่เป็นในลักษณะนี้นะ มีโอกาสเนี่ยมีได้เงินได้ทองนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้ หรือการเสี่ยงโชคนะ มีโอกาสนะคะ บางคนเนี่ยได้รับการตอบรับจากสังคมน่ะที่คุณไปทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเก่าหรือที่ทำงานใหม่ หรือหลายคนน่ะเปลี่ยนอาชีพของตัวเองนะคะ เป็นอะไรที่ก้าวกระโดดก้าวหน้าแบบสุดๆนะคะ รุ่งแล้วก็ปังมากสำหรับใครหลายๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ดวงเฮงแล้วก็ดวงปังมากๆนะคะทำอะไรก็สำเร็จในช่วงนี้หลายๆอย่างที่คุณคิดไว้นะคะ ก็อาจจะสมใจนะ สมใจได้ดั่งหวังนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องโอกาสใหม่ๆ เรื่องที่บางครั้งนะ คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะทำได้ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้นะคะ มีงานหลายทาง มีการได้รับโอกาสหลายอย่างหลายช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องการงานของคุณนะคะ นี่คือความโชคดีของคุณชาวกองที่หนึ่งนะคะ มาดูว่าไพ่ Goddess Love นะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ Hope นะคะ Out of darkness come light นะคะ คุณจะต้อง เหมือนกับปล่อยวางแล้วออกมาจากความรู้สึกที่แย่ๆ ความรู้สึกที่หดหู่ หรือบางคนนะ คุณมีความทุกข์วิตกกังวลใจอะไรนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้คุณพยายามเปิดใจนะคะ ลอง หาทางเลือก หรือว่าลองหาคนที่ให้คำปรึกษานะคะ คนที่ชี้นำคุณได้ หรือเพื่อนที่คุณสามารถที่จะ ปรึกษาเขาได้นะ คนใกล้ชิดคนในครอบครัวก็ได้นะคะ และณที่นี้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณจะต้องพยายามออกมาหาแสงสว่างนะคะ ความมืดมนนะ ความมืดมนที่คุณได้รับไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งที่อยู่รอบข้าง อาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญอยู่นะคะ เป็นในลักษณะของบุคคลนะคะ หรือความมืดมนในลักษณะสถานที่อยู่ก็ได้นะคะ เหมือนต้องการแสงสว่าง คุณต้องมีแสงสว่างให้มากยิ่งขึ้น บ้านของคุณเปิดรับฮวงจุ้ยนะคะ ด้วยการทำให้แสงแดดส่องถึงนะ ห้องนอนหรือบางคนนะคะ ต้องออกไปนอกบ้านเจอแสงอาทิตย์เจอในลักษณะของธรรมชาติ ก็จะทำให้คุณฮีลลิ่งตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เป็นทุกข์กังวลเนี่ยอาจจะผ่อนคลายลงไปได้ในหลายๆคนนะคะ หน้าที่นี้ก็คือว่าคุณจะต้องปลดปล่อยความรู้สึกที่มัน darkness นะคะ ในใจของคุณนะ ค่อยๆ เปิดรับพลังงานนะจากคนรอบข้างจากสิ่งที่ดีๆ คนที่ให้พลังงานดีๆกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือว่าในส่วนของสัตว์เลี้ยงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณจะมีความสุข เลิกกลัวจากสิ่งที่คุณ คิดนะ เหมือนกับว่าคุณกำลังเป็นคนที่คิด หวาดระแวงในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปก่อนนะคะ คุณอย่าเพิ่ง คิดในทำนองนั้นในลักษณะนั้นเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถที่จะปลดเปลื้องสิ่งนั้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัวคุณเองหรือคำแนะนำจากผู้อื่นนะคะ ต้องปล่อยความมืดในใจตัวเอง ต้องปลดปล่อยความรู้สึกแย่ๆของตัวเองนะคะ พยายามหาแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วก็ในส่วนของสถานที่ที่คุณอยู่ด้วยจะช่วยเปิดรับฮวงจุ้ย เปิดรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะได้รับของคุณเนี่ยให้มาเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เชื่อว่าคนที่มีปัญหาหลายคนที่เป็นพ่อแม่พี่น้องหรือคนในครอบครัวคุณอะรักแล้วก็ห่วงใยคุณมากๆนะคะ คุณจะต้องตื่นจากความกลัวจากความรู้สึกที่ มันเป็นเพียงจิตใต้สำนึกของคุณอะเป็นความคิดของคุณที่ทำให้คุณอะยังลังเลอยู่ บางครั้งคุณอาจจะต้องตัดสินใจในบางสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ เราจะต้อง กล้าที่จะออกจากตรงจุดนั้นตรงจุดที่เป็น darkness ในใจของเรานะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ นี่ก็คือคำแนะนำของคุณนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ มีโชคลาภ มีการงานที่มั่นคง มีโอกาสที่ได้รับความสำเร็จในเรื่อง หน้าที่การงานและการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นโบผูกผมสีดำนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรื่องดีๆของคุณชาวกองที่สองจะมีอะไรบ้างที่คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆของคุณนะคะ Devil นะคะ The Sun นะคะเพื่อนๆกองที่สองดวงแรงมากๆเลยนะ The Star The Star กับ The Sun คู่กันด้วยนะคะ คุณเป็นใครคะเนี่ย เป็นดาราหรือเปล่าคะ Five of Pentacles นะคะ และ Three of Cups นะคะ สิ่งแรกที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ เรื่องดีๆของคุณนะคะ Devil The Sun The Star นะ Five Pentacles Ten of Cups นะคะ การเฉลิมฉลองความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน โดยเฉพาะการเงินคุณโดดเด่นมากนะคะ The Sun นะคะ The Sun แล้วก็ Three of Cups นะคะ เพื่อนๆอาจจะมีการได้รับโอกาสเรื่องการเงินนะคะ บางคนเนี่ยมีโชคมีลาภนะ บางคนได้เงินจากการทำงานเป็นกอบเป็นกำนะคะ แล้วก็คุณมีพลังงานที่ดีมากๆเลย The Sun ใบนี้นะ ความสำเร็จ ความสว่างไสวนะ ในจิตวิญญาณของคุณ ในตัวตนของคุณนะ คุณโดดเด่นมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นที่จับตาของใครหลายๆคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน แล้วก็ เรื่องฐานะ เรื่องการเงินของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ทั้ง The Star ทั้ง The Sun เนี่ย หลายคนน่ะทำโลกออนไลน์หรือเปล่าคะ เป็นคนที่โดดเด่นนะ เป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือเป็นคนที่มีแต่คนจับจ้องนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นจริงๆนะคะ มีแต่คนนิยมชมชอบในตัวคุณนะ แล้วค่อนข้างมากค่อนข้างมาก ค่อนข้างสูงมากนะ ความสำเร็จ สามใบนี้นะคะ คุณจะพบเจอกับอะไรที่มันโดดเด่นมากๆเลยในชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญงานที่คุณทำนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับ คุณกำลังจะเติบโตไปสู่ ลำดับที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ Five Pentacle ระวังนะคะ บางคนคุณมีโชคมีลาภ มีเรื่องการเงินเข้ามาก็ระวังเรื่องการใช้เงินด้วย ส่วนไพ่ใบนี้ในลักษณะนี้จริงๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จมาจากอุปสรรค มาจากความลำบาก หรือมาจากบางเรื่องที่แบบ มันค่อนข้างจะหนักอ่ะ จึงทำให้คุณอ่ะเป็น The Sun เป็น The Sun The Star เนี่ย คือรับรู้ว่ากว่าจะมาถึงจุดจุดเนี้ย ชีวิตคุณต้องแบบหนักขนาดไหน จึงทำให้คุณไม่เป็นคนที่จะไม่ยอมรับนะคะ ไม่ยอมรับไม่เปิดโอกาส ให้ตัวเองเนี่ยเจอกับเรื่องแย่ๆนะ อาจจะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวนะคะ ในเรื่องคำพูด ในเรื่องการทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วระมัดระวังตัวในเรื่องการใช้เงินด้วยนะคะ เพื่อนๆใช้เงินเป็น รู้จักเก็บเงินมากยิ่งขึ้น เผลอๆจะมีเงินจากเงินเก็บนะคะ มีงานได้เงิน แล้วก็เก็บเงินจนแบบได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะ บางคนก็มีโชค โชคใหญ่ มีเงินมีทองนะ วิ่งเข้าหาด้วยซ้ำไป Devil กับ The Sun นะคะ เพื่อนๆดวงดีมากๆเลย ชาวกองที่สองนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์อาจจะไปแบบ รู้สึกดีกับใครนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือบางคนมีเรื่องที่มันเกี่ยวกับความถูกต้องความยุติธรรม หรืออะไรที่มันเป็นการเสี่ยงนะคะ Devil ใบนี้ให้เพื่อนๆระวังนะคะ อาจจะมีผล แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาหนักนะคะ เพราะไพ่โดยรวมเนี่ย ดวงพื้นชะตาของคุณดวงดีมากๆเลยนะคะ บางคนเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรเหมือนกับปลดปล่อยคุณนะคะ Devil กับ The Sun นะ ให้คุณเจอเรื่องดีๆ ให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงคุณอะขึ้นจริงๆนะคะ สำหรับใครที่เป็นสายนักบุญหรือสายการสร้างบุญเนี่ย เหมือนกับว่าสิ่งที่เป็นบุญกุศลที่คุณทำมาเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรคุณรับรู้แล้วปลดปล่อยให้คุณอะเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงนี้ก็ไหว้พระสวดมนต์ให้ ให้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือใครไม่ได้ทำก็พยายามทำ เพราะกองที่สองเรื่องดีๆนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ ดีกว่ากองที่หนึ่งด้วยนะ ดวงคุณนะคะ ความสำเร็จมาแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณได้กัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะ กัลยาณมิตรที่รักนิยมชมชอบแล้วเชื่อใจในฝีไม้ลายมือของคุณ คนที่คุณติดต่อประสานงานด้วย Three of Cups นะคะ เขาจะให้โอกาสดีๆคุณมาประสบความสำเร็จแบบเต็มร้อยสำหรับชาวกองที่สองนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนชาวกองที่สองนะคะ ไพ่ Goddess Love นะคะ Joy Embrace the Blessing of Life นะคะ เพื่อนๆ เป็นคนหลายคนเป็นคนที่ friendly นะ หลายคนเนี่ยค่ะ คุณน่าจะเป็น คนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ก็ได้นะ มีความรักความเมตตาให้เหล่าสรรพสัตว์ แล้วมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ หลายคนทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความรู้สึกที่เมตตาต่อผู้อื่นนะคะ เห็นไหมคะ สัตว์พวกนี้รับความรัก รับความรู้สึกดีๆจากตัวคุณได้แบบ เต็มๆเลย เพราะฉะนั้นส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณมากๆ ชาวที่สอง ชาวกองที่สองนะคะ คุณก็จะรับความรักดีๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพระผู้เป็นเจ้า จากเพื่อน จากกัลยาณมิตรที่ดีของคุณเช่นเดียวกัน แต่มีข้อแม้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แพรจะบอกคุณนะว่า คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกในบางมุมนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในบางเรื่องมากเกินไป วิตกกังวลนะคะ บางครั้งต้องปล่อยวาง เพราะบางสิ่งบางอย่างที่คุณพยายามทำไป มันไม่ใช่ว่าทุกคนน่ะ เขาจะยอมรับ หรือทุกคนเขาจะเข้าใจในสิ่งที่คุณพยายามทุกคนนะคะ คนไหนที่เขา ไม่เข้าใจหรือไม่ได้เห็นด้วยกับตัวเรา ให้คุณปล่อยวาง คุณอย่าคิดมากนะคะ พยายามทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ออกมาจากหัวใจของคุณเช่นเคยนะ แล้วก็ เวลาไหนไม่สบายใจนะคะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว พยายามระบายนะ พยายามออกไปหาธรรมชาติ ออกไปหา พลังงานดีๆ จากสิ่งรอบข้างบ้าง เวลาที่คุณเป็นทุกข์ เวลาที่คุณ มีพลังงานที่ค่อนข้างเป็นลบนะ แต่มั่นใจว่าจะเป็นส่วนน้อยมากๆเลยสำหรับชาวกองที่สอง สำหรับพลังงานลบของคุณนะคะ เพราะคุณมีความรัก มีความเมตตากับผู้อื่นนะคะ จิตใจดี จิตใจงดงามมากๆเลย สำหรับชาวกองที่สอง ขอให้คุณมีความสุขเรื่องการเงิน และความสำเร็จของคุณนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวกองที่สามนะคะ กองนี้สวยมากๆเลยนะคะ กิฟรูปโบนะคะ มาดูกันว่าเรื่องดีๆของเพื่อนๆชาวกองที่สามจะมีอะไรนะคะ Justice นะคะ สามไม้เท้า Lovers นะคะ เก้าถ้วย แล้วก็ Page of Wands นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จากหน้าไพ่ห้าใบนี้นะ เพื่อนชาวกองที่สามนะคะ เสน่ห์ดึงดูดของคุณรุนแรงมาก คุณเป็นคนที่หน้าตาดีมีออร่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่บุคลิกดี แต่งตัวดีก็ได้นะคะ มีความมั่นใจนะ ความมาดมั่น มั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะ ณเวลานี้สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือจะมีใครแอบมาบอกรักคุณหรือเปล่านะคะ มีใครแอบรักแอบแอบรักแอบชอบนะคะ แอบรู้สึกดีกับคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ เจอคนที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกต่อจิตใจของคุณนะคะ มีความรักความเสน่หาจากเพศตรงข้าม แล้วก็คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หลายคนที่เลือกกองที่สามนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบขอร้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณกำลังจะได้รับพรในเรื่องความรักโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็เรื่องการงานที่จะมั่นคง งานที่คุณจะได้เจอโอกาสดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการพัฒนาไปสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็หลายคนมีโอกาสนะคะ ที่จะมีความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงแม้จะไม่ใช่เงินทองมากมาย แต่คุณอิ่มเอมมีความสุขในแบบที่คุณเป็นนะคะ มีโอกาสได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างนะคะ Justice แล้วก็สามไม้เท้า Lovers นะคะ สิ่งที่ถูกกำหนดกฎเกณฑ์ไว้สำหรับคุณกำลังจะบังเกิดผล โดยเฉพาะเรื่องความรักและเรื่องของการงานนะคะ หลายคนที่คุณยังคาราคาซังยังคงมีปัญหาอะไรบางอย่างจะถูกจัดสรรจัดการนะคะ แล้วก็จัดแจงให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องดีๆของคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ผจญภัยครั้งใหม่ในชีวิตนะคะ ความสำเร็จเริ่มต้นมาจากแนวคิดแนวทางนะคะ แล้วก็การวางแผนการตัดสินใจของคุณเอง ช่วงนี้ถ้าอะไรที่คุณคิดแล้วมันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จเพื่อนๆชาวกองที่สาม อย่าลืมนะคะ รีบคิดรีบทำเลยนะคะ โอกาส โอกาสมาแล้วนะคะ ความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน หลายคนมีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่ ได้รับโอกาสใหม่เรื่องงานที่พิสูจน์ตัวเอง จนคุณนะคะ อาจจะต้องแบบเปลี่ยนแนวทางวิสัยทัศน์ในเรื่องการทำงานของตัวเองไปเลยก็ได้นะคะ เปลี่ยนไปแล้วประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ บางคนมีโอกาสที่จะทำอะไรง่ายๆ แล้วประสบความสำเร็จอะ โดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะ อาจจะแบบจะต้องไม่ อาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วอะ แต่ได้เงินเยอะอะ ได้โอกาสดีๆอะ มีเรื่องดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามา เรื่องการเงินเข้ามานะคะ บางคนได้โอกาสแบบทำอะไรนิดๆหน่อยๆอะ แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองมาเป็นกอบเป็นกำนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่ Goddess Love นะคะ อยากจะบอกอะไรชาวกองที่สามนะคะ Sanctuary นะคะ Connect to your inner strength นะคะ แนะนำให้คุณไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ Justice ใบนี้กับ Scannery นะคะ คือเพื่อนๆอาจจะต้องมีการขอพรขอร้องหรือว่าอยู่ในพลังงานของการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เล็กๆน้อยๆที่คุณพอทำได้นะคะ ช่วงนี้สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่รอบข้าง หรือวิตกกังวลอะไรมากมายที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ คุณจะต้องพักใจนะคะ กองนี้นะคะเหมือนพลังงานดีๆนะคะ ในการสร้างบุญกุศล หรือว่าพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ที่คุณเคารพนับถือก็ได้นะเนี่ยมีการขอพรนะคะ มีเรื่องของจิตวิญญาณนะ ถ้าคุณพยายามสร้างสิ่งที่ดีงามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าให้คุณพัก แล้วก็หาเวลาในการทำสมาธินะคะ ทำจิตใจให้ปล่อยวางจากสิ่งที่คุณวิตกกังวลอยู่นะคะ พอมองเหมือนว่าคนที่เลือกกองที่สามนะคะ คุณจะมีภาระหรือมีอุปสรรคหลายๆอย่างที่คุณวิตกกังวลอยู่นะคะ คุณจะต้องพักฟื้นจิตวิญญาณของคุณนะคะ จิตวิญญาณภายในของคุณเพื่อพร้อมจะรับมือกับสิ่งที่ดีกว่านะคะ สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่จำเป็นต้องรับรู้ก็ให้เพื่อนๆตัดตรงส่วนนั้นไปปล่อยวาง ใส่ใจกับสิ่งที่คุณยังคงมีอยู่ ยังคงเหลืออยู่นะคะ แล้วทำมันให้ดีที่สุดนะคะ ถึงช่วงเวลาพักเพื่อนๆก็ต้องพักนะคะ พยายามพักผ่อน อย่าทำอะไรที่มันหนักเกินไปนะ คุณจะต้องดูแลตัวเองก่อนที่คุณจะดูแลคนอื่นนะคะ หน้าที่หลายอย่างภาระหลายอย่าง แล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มองว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณเลยด้วยซ้ำไปสำหรับชาวกองที่สามนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะ หลายสิ่งหลายอย่างคุณจะผ่านมันไปได้นะ อย่าพยายามยึดติดกับสิ่งที่มันไม่ดีต่อใจไม่เป็นประโยชน์กับตัวเรานะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่ toxic เรื่องของคนอื่นหรือเรื่องสภาวะของสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ ตัวคุณเองยึดมั่นถือมั่น มั่นอกมั่นใจ แล้วก็พยายามใส่ใจในสิ่งที่เราจะทำดีกว่านะคะ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีเรื่องดีๆที่กำลังจะเข้ามา คุณจะต้องน้อมรับสิ่งดีๆมาจากภายในของตัวคุณเองนะคะ สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ นี่คือข้อความสำคัญสำหรับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ แล้วก็ความดีงาม สิ่งดีๆที่คุณเคยมีที่คุณเคยทำนะคะ ยังคงอยู่ห้อมล้อมรอบตัวคุณนะคะ จะทำให้คุณมีพลังในการที่จะก้าวต่อไป สำหรับชาวกองที่สามก็มีเท่านี้นะคะ